จอห์นเวอาร์มาหน่อย
Nothing's gonna, nothing's gonna stop me. Nothing's gonna, nothing's gonna stop me.
กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cactus Spirits Channel นะครับผมซึ่ง อี พี นี้ก็มากันใน อี พี ที่ สามสิบสี่ นะครับผมกับเกม FIFA Online สาม นะครับผม ซึ่งวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องเบนซ์ด้วยนะครับผมที่ เอา ไอ ดี มาให้ผมเปิดนะครับผมซึ่งจะมาเปิดกัน Platinum Upgrade นะครับโอเคนะครับผมสำหรับแพ็คนี้ก็จะประกอบไปด้วยนะครับผม ศูนย์หก ยู นะครับผมเจ็ดชื่อนะครับผมบวกห้าเลยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับเจ็ดอันดับนี้ต่ำๆนี้ก็น่าจะมา ห้าร้อย เอ็ม นะครับผมแต่ไม่ทราบว่าราคามันจะตกไปหรือยังนะครับแล้วก็เป็น สิบ ดับเบิลยู ซี นะครับผมบวกสามนะครับผม ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี นะครับบวกสามนะครับแล้วก็ ศูนย์แปด อี บวกสามนะครับผมแล้วก็เงินอีก ห้าสิบ เอ็ม นะฮะ อี เอ็กซ์ พี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามใบนะครับผมแล้วก็ เอ็ม พี Shop อีก สามหมื่น นะครับ โอเคครับเราก็จัดกันเลยดีกว่านะครับผม และยังไม่จบแค่นั้นนะครับผมก็จะเป็นใบนี้ด้วยนะฮะ โอ้โหซึ่งเป็นใบแรกที่ผมเคยเปิดเลยนะครับผมการ์ด World Best รวม World Legend แล้วก็ นักเตะ ตำนานไทยนะฮะ หนึ่งแสนห้าหมื่น แคนะครับผมซึ่ง เอ็ม พี น้องก็มีเยอะพอสมควรนะครับผมก็ จัดมาอีกหนึ่งใบนะครับผม ขอบคุณน้องเบนอีกทีนะครับผมที่ทำให้ผมได้เปิดการ์ดอย่างนี้นะครับผมซึ่งผมคิดว่าผมคงไม่มีปัญญาได้เปิดนะฮะ โอเคครับผมเราก็จะมาไล่กันที่ อันนี้ก่อนดีกว่าอ่ะอันนี้ก็ได้จากการแลกเชลมานะครับผมจากการแลกเชลครั้งละหนึ่งใบนะครับผมแลกไปสองรอบนะครับผมก็ได้มาสองใบครับผมเริ่มกันที่ใบแรกเลยครับผมไปครับ โอ้ด็อกบาสิบยูนะฮะ เจ็ด เอ็ม เองครับ <sighs> ขอเป็นพวก ดับเบิลยู ซี ได้ไหมดูดู ดับเบิลยู ซี อะไรอย่างเงี้ยโซโน ดับเบิลยู ซี โอเคครับผมได้กากามาอีก หกสิบเอ็ด เอ็ม นะฮะสำหรับของฟรีรอบนี้ก็ หกสิบแปด เอ็ม แล้วครับผมโอเคใช้ได้ครับผมมาเรามาเอาจริงกันแล้วนะครับผมกับ เริ่มกันที่ สิบ ดับเบิลยู ซี ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมโอ้ที่แพงๆก็ ทำไมมันเรียงกันอย่างนี้ว่าแปลกๆ <laughs> โอเคครับผมก็โทมัสมูลเลอร์น่าไม่เข้าอยู่แล้วนะฮะไมคอนสไตรเกอร์สไตรเกอร์ถูกจังซากุยะโคตรถูกเอาออก ขัดกันสักหน่อยนะฮะ เอาไมคอนเข้ามาแทนนะครับโอเคครับผมต่ำๆนี้ก็น่าจะต้องหกสิบล้านอัพอยู่แล้วนะฮะไปลุยกันครับ ถ้าแสงม่วงมาได้ก็จะดีมากเลยนะครับผม กดแบบเบาๆไป โอเคครับรามอสนะฮะ หกสิบห้า เอ็ม ครับผมโอ้โหอันดับสี่แต่แม่งราคาถูกจังวะ โอ้โหโอเคครับผมไปต่อกันที่คันนักเตะ ดับเบิลยู ซี ศูนย์หก นะฮะ ศูนย์หก นี้แพงสุดก็คงเป็นวิเอล่าเหมือนเดิมนะครับผม บุฟฟอนเอ้ยมาเดอร์สเกอร์แม่งแพงกว่าว่ะ แต่ทำไมมันตกมาอย่างนี้ <laughs> เราก็จะมาเอาเชฟเชนโก้ออกแล้วกันนะครับผม แล้วก็เอาตัวแพงๆเข้าแทนนะฮะ อย่างต่ำๆที่ ห้าสิบ เอ็ม ก็คือเจเรเจบุฟฟอนนะครับผม เอ้ย มันมีลูก้าโทนี่แพงกว่า ก็เอาบุฟฟอนออกครับผม แล้วก็ลูก้าโทนี่เข้ามาแทนนะฮะ นี่ครับผม ลูก้าโทนี่แพงกว่าบุฟฟอนประมาณ สาม เอ็ม นะฮะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่ามันถึงจัดอย่างนี้นะครับผม ก็ ไปลุยกันเลยครับ แสงม่วงมาหน่อยแล้วกัน แสงม่วง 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 โอ้โหล่ามาเลยว่ะ โอ้โห ใช้ได้กับแพ็คนี้ สามร้อยกว่า เอ็ม แล้วว่ะ <laughs> โอ้ใช้ได้นะครับ สองใบนี้มาก็เกือบสี่ร้อยแล้วนะครับผม โอ้โห มือขึ้น มือขึ้นมา รอบนี้ก็คงเป็นเป็นตอเลสใช่ไหม <laughs> ต้องเป็นตอเลสเท่านั้น โอเคครับผม รอบนี้ก็ไม่ตอเลสก็โบซิงวานะฮะ ไม่ตอเลสก็โบซิงวา ตอเลสมาหน่อย โอ้โห อินเนสตาว่ะ <laughs> โอ้สามสิบกว่า เอ็ม เองอะโอเคครับผมไม่เป็นไรครับผมเมื่อสักครู่นี้ก็ได้เวียร่าไปแล้วก็ถือว่าโอเคนะฮะ มาใบนี้ก็ทีเด็ดกันอีกแล้วนะฮะ สำหรับใบนี้ก็โหราคาลงไปเยอะเลยนะครับผม ดูดิ โอ้โหแต่ตัวแพงๆนี่ก็อยู่อันดับล่างๆก็มีเหมือนกันนะครับผมก็มาเช็คกันก่อนแล้วกันนะครับผม โอ้คาร์ลอส คาร์ลอสเหลือแค่นี้แล้วอะมาดินี่เจ็ดร้อยกว่า เอ็ม นะครับสี่ร้อย ห้าร้อย มีใครแพงกว่านี้ไหมมีใครแพงกว่านี้ไหมครับ วอเตอร์ซาเหลือสี่ร้อยสามสิบนี่ออกได้เลยนะครับผมเพราะบอทแมร์ บอทไอเดอร์เขาแพงกว่านะครับ วันเดอร์ซาออกไปเลยครับ แล้วก็กดเดอร์เขาเข้ามาแทนนะครับ แล้วก็ นิตตลอย สี่ร้อยหกสิบ เอ็ม นะครับผม มีใครให้แพงกว่านี้ไหม ไม่มีนะครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้ฮะประมาณนี้ stat นี้แบบสวยงามมากแต่ละตัวดูดิ นี่ยิ่ง เอ็ก ไอ เลยอะ <sighs> ไปครับ ขอคาร์ลอสหน่อยแล้วกัน คาร์ลอสคาร์ลอสไม่คาร์ลอสก็มาดีนี่แล้วกันขอมาแบบแหลมๆเลยใบนี้ขอแหลมๆเลย ก็ต้องเลขหนึ่งนะฮะให้มันขึ้นมาเลขหนึ่ง เลขหนึ่งให้มันขึ้นอันดับที่หนึ่งโรเบโตคาร์ลอสมาหน่อย โอ้โหเดี๋ยวเขาที่เอาเข้ามาเมื่อกี้เลยอือหือ โอเคครับผมก็มาดูกันครับสำหรับแพ็คนี้นะฮะเดี๋ยวใบนี้รอก่อนมาดูกันแพ็คนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมว่าได้ประมาณเท่าไหร่นะครับผมกับเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับต้องตกอย่างน้อย ห้าร้อย หกร้อย เอ็ม เป็นอย่างต่ำนะครับผม ก็สำหรับแพ็คนี้นะครับผมได้ เก้าร้อยเจ็ด เอ็ม นะฮะ โดยประมาณนะครับผม ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับสำหรับแพ็คนี้นะครับผมโหได้เกือบ พัน เอ็ม อ่ะนี่ถ้าผมดวงดีๆหน่อยนี่ได้ พัน เอ็ม แน่นอนเลยนะฮะ โอ้เสียดายนะครับมันน่าจะต้องได้ดีกว่านี้นิดนึงนะครับผมสำหรับแพ็คนี้ไงก็คุ้มอยู่แล้วนะครับผมอยู่ที่จะคุ้มมากคุ้มน้อยนะครับผมแล้วก็เราก็ไปลุยกับการ์ดใบนี้กันดีกว่านะครับผม สำหรับใบนี้นะฮะ เป็นครั้งแรกเลยต้องขอบคุณน้องน้องเบนซ์อีกทีนะครับผมที่ มอบโอกาสนี้ให้ผมมาทำการเปิดนะครับผม เป็นครั้งแรกเลยนะครับผมสำหรับการ์ดใบนี้ไปครับเรากดตรงดาวสีทองนะครับผมเพื่อดึง ตำนานออกมานะฮะขอให้เป็นตำนานเถอะตำนานหลักพันสองพันอัพแล้วกัน จอร์จเวอามาหน่อย โอ้โหเชี่ย ลูก้าโมดีกว่า โอ้โหเป็นเด็กไออีก โอเคครับผมก็สำหรับใบนี้ก็ได้เป็นลูก้าโมดิกนะฮะทำไมไม่เป็นตำนานวะมันต้องเป็นตำนานแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวเราก็ไปตีบวกท้ายคลิปกันดีกว่านะครับไป เอาละครับผมก็อยู่กันกับ ไอ ดี ของน้องธีรยุทธเทพจอนะครับผมน้องก็ส่งองตรวยกิสมันบวกห้านะครับผมก็สี่บวกหนึ่งเช่นเคยนะครับผม จะบวกสี่บวกสองก็ไม่ได้นะครับผมเพราะตังค์ไม่มีนะครับผมแต้มก็เช่นกันนะฮะ โอเคครับผมถ้าอย่างนั้นเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม ชนกันสามครั้งครับผม ครั้งที่ หนึ่งครับ สองครับผมมูลค่า สองร้อย เอ็ม นะครับผมองตวนกริซมันบวกห้าครับผม มาหน่อยนะมาหน่อยแสงม่วงหน่อยองตวนกริซมัน come on โอ้โห แตกว่ะ โอ้ก็ขอโทษกับน้องธีรยุทธ์ด้วยนะครับผมโอ้โหสี่บวกหนึ่งมันก็ยากอยู่แล้วแต้มก็ไม่มีอีกนะฮะขออภัยด้วยนะครับผม โอ้โหแตกละเอียดเลย <laughs> โอเคครับผมก็ไปต่อกันอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับผมไปกันเลยครับ และก็มากันที่น้องเบนซ์กันอีกสักรอบนะครับผมก็จะมาหวดเดนี่อาเวสบวกห้านะครับผมปีสิบ ยู นะครับผม หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เอ็ม นะครับผม สี่บวกสองแต้มก็มีด้วยนะครับผมใช้ไปชนกันห้าครั้งครับผม หนึ่งครับผม สองครับ ครั้งที่สามแล้วนะครับผมอีกสองทีเท่านั้น สี่สุดท้ายสุดท้ายครับผม ห้าครับผมแดเนียลอัลเวสบวกห้าแสงม่วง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 โอ้โห สวยงามโอเคครับถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับผมจากเมื่อกี้ที่หัวแตกไปนะครับผม โอเคครับผมยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับผมเพื่อไม่พลาดการติดตามของช่องเรานะครับผมขอบคุณมากนะครับบาย